สารปนเปื้อนที่ฟุ้งกระจายอยู่ในอากาศเราอาจจะจัดประเภทเป็นไอระเหยหรือก๊าซ ส่วนในกลุ่มของอนุภาคซึ่งอาจจะเป็นอนุภาคที่เป็นของแข็งหรือว่าของเหลวนะคะเมื่อเราหายใจเข้า สู่ทางเดินหายใจนั้นเนี่ย มีความจำเป็นที่เราควรจะทราบขนาดของอนุภาคนะคะถ้าเป็นไอระเหยแน่นอนมันสามารถที่จะเข้าสู่ทางเดินหายใจของเราได้จนกระทั่งถึงถุงลมปอด แต่สำหรับอนุภาคนั้น อนุภาคที่มีขนาดใหญ่เนี่ยจะตกค้างอยู่ในแค่โพรงจมูกของเรา ส่วนอนุภาคขนาดกลางซึ่ง มีขนาด 20 ไมครอนนะคะอาจจะตกค้างอยู่ที่ทางเดินหายใจส่วนกลางนั่นก็คือที่หลอดลมและแขนงของหลอดลม ส่วนอนุภาคที่มีขนาดเล็กมากๆนะคะก็สามารถที่จะลงไปถึงถุงลมปอดหรือที่เราเรียกว่าทางเดินหายใจส่วนปลายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย อนุภาคที่ไม่สามารถละลายน้ำซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปดูในเรื่องของ SDS นะคะคุณสมบัติทางกายภาพของสารเคมี เราก็จะทราบว่าสารที่สามารถละลายน้ำได้นั้นไม่ว่าจะมีขนาดเล็กหรือใหญ่เมื่อเข้าสู่ทางเดินหายใจมีโอกาสที่จะกระจายเข้าไปยัง กระแสเลือดของเราได้โดยการดูดซึมและการละลายเข้าสู่ระบบไหลเวียนของร่างกายนะคะแต่ถ้าเป็นอนุภาคที่ไม่สามารถละลายน้ำได้ อนุภาคขนาดใหญ่ที่ตกค้างอยู่ที่ทางเดินหายใจส่วนต้นและส่วนกลาง ก็จะถูกกระจัดออกไปในขณะที่พวกที่มีขนาดเล็กก็จะลงไปถึงถุงลมและอาจจะทำอันตรายให้เกิดขึ้นกับเราได้ในทำให้เกิดพยาธิสภาพได้ที่บริเวณถุงลมได้ค่ะ SDS หรือ MSDS หรือพนักงานอาจจะเคยได้ยินจากคำว่าสอ1หมายถึงข้อมูลความปลอดภัยของสารเคมี ข้อมูลที่สำคัญใน MSDS นั้นเนี่ยนะคะที่พนักงานควรจะทราบนะคะก็มีหลายเรื่องด้วยกันนะคะอย่างเช่นในเรื่องของคุณสมบัติทางกายภาพของสารเคมี ความสามารถในการละลายในน้ำนะคะเป็นประเด็นที่พนักงานอาจจะต้องสังเกต เรื่องอันตรายต่อสุขภาพนะคะว่าสามารถที่จะทำให้เกิดอันตรายต่อเราอย่างไรได้บ้างนะคะทางเข้าสู่ร่างกาย นะคะซึ่งอาจจะเป็นทางปากทางจมูกหรือว่าทางผิวหนังนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีในเรื่องของค่าขีดจำกัดความ เข้มข้นของสารเคมีในอากาศหรือที่เราอาจจะเคยได้ยินคำว่า TLV นะคะพนักงานควรจะดูค่าของ TLV นั้นเปรียบเทียบกับความเข้มข้นของสารเคมีในอากาศ ที่ นายจ้างจะต้องตรวจตามกฎหมายนะคะสามารถนำมาเปรียบเทียบกับค่าที่ว่านี้ถ้าความเข้มข้นในอากาศนะคะสูงเกินกว่าค่า TLV นั่นก็คือเป็นสภาพที่ไม่เหมาะสมกับการทำงานนะคะนอกจากค่า TLV แล้วนะคะ ในเรื่องของข้อควรระมัดระวังในการขนย้ายการจัดเก็บสารเคมี ก็มีข้อมูลอยู่ใน MSDS เช่นเดียวกัน รวมไปถึงขั้นตอนของการปฏิบัติเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน อย่างเช่น สารเคมีหกรั่วไหล หรือว่าเมื่อมีเกิดการไฟไหม้ขึ้นภายในโรงงานนะคะ สิ่งเหล่านี้เป็นข้อมูลที่พนักงานสามารถดูได้จาก MSDS ประเด็นสำคัญอีกประการหนึ่งใน MSDS ก็คือการที่เราจะทราบว่าข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยนะคะข้อมูล MSDS เป็นข้อมูลที่ทันสมัยหรือเปล่า หรือว่าเป็นข้อมูลที่เก่าเกินไปแล้วนะคะเราก็สามารถดูได้จากวันที่จัดทำ MSDS นั้น ค่ะ